ไอเดียไทยขอแนะนำให้รู้จักกับ Thai Fusion กลุ่มนักออกแบบรุ่นใหม่ที่ได้พิสูจน์ให้เราเห็นว่าวัฒนธรรมไทยไม่ใช่เรื่องล้าสมัยสำหรับคนหนุ่มสาวเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นผลงานระย้าสำหรับบูชาพระ กลายมาเป็นระย้าโมบายเซรามิก จากชฎากระดาษอันโบราณ กลายมาเป็นชฎาโคมไฟกระดาษ หรือไอเดียแรงๆของเฟอร์นิเจอร์สีสดใสจากผลงานเฟอร์นิเจอร์ลิเกครับ
สำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยนะครับริเริ่มโครงการที่นำดีไซเนอร์ในเมืองไทยนะครับมาออกแบบผลิตภัณฑ์ โดยใช้แรงบันดาลใจ ที่มาจากวัฒนธรรมไทย คอนเซปต์ของระย้านะครับก็มีที่มาคือว่าในสมัยก่อนคนไทยจะร้อยระย้าเพื่อใช้ในงานที่เป็นมงคล โดยที่ระย้าสมัยก่อนที่ทำจากดอกไม้เหี่ยวแห้งไป แต่ว่าเมื่อกี้อยากให้ให้มันอยู่คงทนก็เลยนำออกมาโดยการทำจากเซรามิกนะฮะเพราะว่าเซรามิกนี้เป็นวัตถุดิบที่มีความคงทนถาวรมาก
ตัวผมเนี่ยทำ Product เกี่ยวกับงานกระดาษ เราพูดถึงเรื่อง Material ในสมัยก่อนว่าชฎาในสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีชฎาบางส่วนที่ทำจากกระดาษ เราก็เลยไปได้แรงบันดาลใจมาจากการทำโคมไฟของเชียงใหม่ แล้วก็เอาวิธีการออกแบบการทำงานตรงนั้นเนี่ยเอามาประยุกต์ใช้กับงานในครั้งนี้ ก็เลยออกมาเป็นรูปทรงที่เป็นปัจจุบันก็คือเป็นการบอกเล่าเรื่องราวจากกระดาษในอดีตเป็นกระดาษปัจจุบันครับ
ก็รู้สึกว่าเรื่องลิเกก็จะดู คือเวลาถ้าใครพูดก็จะแบบ หุยลิเกจังเลย คือมันจะสื่อความหมายในทางค่อนข้าง negative คือเราสามารถที่จะแบบนำคำนี้มาแล้วเปลี่ยนความคิดของคนรุ่นใหม่ให้มันแบบรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องน่ารักหรือแบบเรื่องสนุก คือ character จะเป็นคนชอบนำสีแบบสีสันสดใสเข้ามาในงานนะคะ ถ้าเกิดคนได้งานเราไปในบ้านอะไรอย่างเงี้ย แค่เอาไปชิ้นเดียวหรือวางทั้งสองชิ้นมันทำให้เหมือนห้องนั่งเล่นหรือบรรยากาศในบ้านมันดูแบบสดใสขึ้น
ไอเดียจากคนรุ่นใหม่ที่ต่อยอดจากความคิดของคนรุ่นเก่า น่าดีใจกับอนาคตของวงการออกแบบไทยครับ สนับสนุนโดยกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์